อันดับ 6 The Boston Strangler คดีฆ่ารัดคอในบอสตัน เขาหาตัวฆาตกรไม่เจอ แต่มันมีผู้ชายชื่ออัลเบิร์ต เดอซันโว มารับสารภาพว่าตัวเองเป็นฆาตกร จริงๆ แล้วคนน่ะอยากได้พื้นที่สื่อ อยากให้ตัวเองมีตัวตน ก็เลยมารับสารภาพ แต่ตัวเองอาจจะไม่ใช่ฆาตกรจริงๆ แล้วคดีนี้คือ 4 ปี คนที่รับสารภาพอัลเบิร์ตก็ตาย ซึ่งมีนักสันนิษฐานว่าอัลเบิร์ตอาจจะรู้ความจริงว่าใครคือฆาตกร แต่แล้วไงอะหาเจอไหม หาไม่เจอเพราะว่าเขาตายไปแล้วหลังจากติดคุก 4 ปี ฉะนั้นคดีก็ยังปิดไม่ได้ แต่ถ้าถามพี่ปูอะทำไมต้องฆ่ารัดคอ ในมุมของพี่เนี่ย คนกลุ่มนี้น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการในระยะเด็ก ไม่รู้ว่าอาจจะเห็นพ่อกับแม่ใช้พฤติกรรมนี้ หรือว่าอาจจะเห็นพ่อฆ่าแม่ด้วยวิธีนี้ คืออันนี้เป็นจินตนาการที่พี่ปูจากที่ดูส่วนใหญ่มันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วฆาตกรพวกนี้เป็นคนที่ฆ่าเลือดเย็น เพราะการที่ทำให้คนขาดอากาศหายใจเนี่ยมันต้องแบบคือใจอำมหิตมาก ถ้าใครอยากได้คดีเด็ดๆโดนๆอีกก็นี่ค่ะคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ